บรรยากาศหลังเวทีครับตอนนี้ครับ ฮอดจอดถึงครับพี่น้อง
ถามมัน
เขาอยู่บ่
ถามมันเลยยัง
สวัสดีค่ะ
ครับ สาวเบนสุกัญญาสายรักสาวเอื้อง
โอ้ถึงข้าว
ครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยคือว่ามาตอนแรก แต่งหน้าที่เหลือๆเลย
เออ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 
ได้เลย
หัวหน้านะครับหัวหน้ากำลัง
บอลแล้วแห้งเด้อบอลแล้วแห้ง
<laughs> นี่อาหารการกินครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมีอันนี้ลาบซุปนะครับ อันนี้ผัดผัก
ยั่วแห้ง
ยั่วแห้ง ข้างไหน
ยั่วยั่วมาก
ยั่วบ่ครับ
ยั่วมาก
ยั่วมากครับ อันนี้จะเป็นต้มมื้อนี้อากาศหนาวๆครับพี่น้องไข่ก็ได้กินก่อน อันนี้ก็
หน้าผู้ว่าว่าว
ต้มคือกันครับ อันนี้ลาบ อันนี้ลาบดิบครับข่อยข่อยเนื้อเนื้อดิบ
ต้มไม่ไหมครับเนี่ยต้มไม่ไหม
สวัสดีครับ
แป๊บเดียวกับแป๊บเดียวกับขายเฮ้ย
มันอากาศหนาวเนาะ
เดี๋ยวจะพาไปดู เมื่อกี้เขา
บรรยากาศหลังเวทีครับผมพี่น้อง
นี่ผัดผักครับ
อันนี้จากอำนาจเจริญลำซิ่งนะครับ มาทำการแสดงที่บ้าน บ้านน้ำเกี้ยง ตำบลประชาพัฒนาครับ อำเภอ วาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้มาไกลแน่จักหน่อยนะครับ ขอบคุณขอบคุณความคิดฮอดคิดถึงนะครับผม ในทีมงานแซดโกสินชัยนะครับปุยวงจากอำนาจเจริญลำซิ่งได้มานะครับรับใส่พี่รับใส่น้องนะครับ อันนี้บรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางแดนเซอร์นะครับ กำลังแต่งหน้าแต่งตากำลังแต่งตัวกันนะครับ หากินข้าวกินน้ำ ที่ทางหากินข้าวกินน้ำครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องเออ
บอกผัดผักแค่ ที่เขาเจ้า
ข้าวเจ้าครับพี่
ข้าวเจ้าหรือเขา
อืมนี่ข้าวเจ้า
อร่อยมากค่ะ
อร่อยไหมครับ
คั่วเหมือนบานเลย
<laughs> เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งทั้ง หน้าเวทีนะครับ หัวหน้ากำลัง แต่งหน้าอยู่นะครับเดี๋ยวจะสิว่าพอกันอีก พาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งทางหน้าเวที อาจารย์นักดนตรีก็มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ ทำการแสดงประมาณสองทุ่มครึ่งหรือว่าสามทุ่มโดยประมาณนะครับ ที่อยู่ไกลมาเล่นนำกันเด้อครับพี่น้อง มาจอยกันครับ ทางพ่อค้าแม่ขายนะครับ ผู้จัดการก็สิเช็กความเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราเอามาไม่เต็มนะครับ เอามาบ่เต็มปานใดแต่ว่าฉากนี่เราลงเต็ม แต่ว่าเวทีลงบ่บ่บ่เต็มปานใดนะครับ
คือถ่ายหน้าข้อยคักแท้ มันล่มพี่น้องมื้อนี้
อันนี้อันนี้ผู้จัดการนะครับ ผู้จัดการเพิ่นมาคุมนะครับเบิ่งความเรียบร้อยด้านหน้าเวทีนะครับ อาจารย์แซมนะครับ ฝากพี่น้องนะครับผมฤดูกาลนี้นะครับ สักโกสินชัยปุยวงศ์นะครับ จากอำนาจเจริญลำซิ่งนะครับพี่น้องซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับซอยสนับสนุน นะครับ ทีมงานจากอำนาจเจริญลำซิ่งครับ ลูกหลานจากทางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม ปีนี้ก็สิมี ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับผม ก็สิมีหจกนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัด เอ็น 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 เครนขนส่งนะครับ บริหารงานโดยเสี่ยหนุ่มเจริญเครนนะครับอาอยู่อำนาจเจริญนะครับ พร้อมด้วยนะครับผมเช่าสินสอดนะครับ อ อยู่ ยโสธรนะครับผม เช่าสินสอดนะครับ ความรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่คือสองผู้ อ่าสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับผมจากอำนาจเจริญลำซิ่งในปีนี้นะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับ อันนี้ช่วงหัวค่ำอยู่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกนะครับ ขอบคุณขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ
ให้เบื้องหลังลง YouTube นะ
เจนี่วัตถุเจม่วงนะจ๊ะ
เขาถูไปเลยแหมเขาบ่ได้ไป ปานีตปานอันนั้นปานนั้นดอก
เอามันก็สิเลยไปแม่ มันก็อยู่ให้เราเขียนคิวงามเด้อมึงก็ดูถูกแล้ว เราเป็นคนดีพร้อมด้วยความสังคม ห้าหมื่นหนึ่งเป็นห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นสองเป็นสองแสนห้าหมื่นสามเป็นแสนห้าหมื่นห้าหมื่นสามเป็นสองแสนห้าหมื่นสี่เป็นแสนห้าหมื่นสองแสนห้าหมื่น
ซื้อหมูแล้วจำในเบิร์ดเดอร์
ห้าหมื่นเป็นสามแสน อืม
ซื้อหมูแล้วจำในเบิร์ดด้วยน่ะ
อัศรบุตรแก้วมณี
เออ
เอออย่างที่พูด
หนึ่งทองสาวดอกจันลีแล้วอ่ะ เอาแม่ หลายอย่าง
ขึ้นไปเล่นนำกันไป
เอาอย่างอีกบอเอาอะไรอีกบอเอาอัน
อีเตอร์มึงแต่งเป็นเจซีที่ล่ะ
เออ คือได้ล่ะ อ๋อเป็นคนแล้วพี่น้อง มาเรานี่เป็นคนแล้วเป็นคนแล้ว
สวัสดีค่ะ เป็นคนขึ้นแล้วค่ะ
เป็นคนขึ้นแล้วค่ะ
ไปขึ้นค่ะ โอ๊ะ ทางไหนคะ คนถ่ายวิดีโออะ
เมย์มันเอาไปฉีดในโหลดประมาณอันนี้ก็จะปลิว
อีกแล้วเตอร์มึงอีมึงอยากกระโดด
มันบอก
เว้ย
อาปากเกินบอก
ไม่ยังหรอกมันปุ่งลงลง
ก็มีดอก
มันปุ่งมันจะยิ่งเหลือกกันเนาะ
จากที่รู้จักประจำ
เอาแท่งมาหรอ
หาอร่อย
สวยนะ
แต่ว่า แต่ว่าที่สั่งเกินประจำ
สวย
กำลังเช็คลม มื้อนี้ ลมแห้งๆครับพี่น้อง ลมแห้งครับ เวทีนะครับของแซม แซมซาวนะครับอำนาจเจริญนะครับ ทีมหางเครื่องห้องบริการจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปด
สันดานสันดานโลดสันดานไปแล้วหรอก ที่ว่าปากยังเป็นทหารตัวอีหนึ่งเก้าเก้าห้านะ อุ้ย
ย่านหยัง
สูสูกูจินอนสูกูบ่ได้กัดสูโดนกูบ่ได้กัดสูกูจักมือหรอวะ
ขนาดบ่ได้กินเหล้าเด้นี่
พอรีสอร์ทกินเป็นมูเลยจะสองขวด
บ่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 
เอาบ่กินบ่กิน
ผ่านเขาไปกินเขาไปกินสองคนเท่า
เอาขวดเราหันไป
เดี๋ยวมีขวดนึง
<laughs>
อะไรอีกขวดนึงไปใส่
เอาขวดออกมา
นี่ไผคือจูบไว้แต่
เอาบริจุกเอามาไว้ กินกับประพัดอยู่ที่สอนส้นแก้วกันเท่านี่มืออื่นกูไม่ได้ลองไม่งั้นกังเวียนมันหลอกผู้เดียวแม่กูขับรถแม่ นี่
ไปงานเลี้ยงกูแล้วว่า
ยืนสารคาม
อันอันงานแรกอันนี้ยังเว้น